สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ก็มาพบกับครู ในรายวิชา วิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 จะมาสอนใน หัวข้อการ ค้นหาข้อมูลนะครับ พร้อมแล้ว เริ่มนะครับ ครับนักเรียน เรื่องที่เรียนในวันนี้นะครับ ในการค้นหาข้อมูลเราก็เรียน หนึ่งก็คือ เรื่องของเครื่องมือในการค้นหาข้อมูลมีอะไรบ้างนะครับและคำที่ ใช้ ในการค้นหาข้อมูลมีกี่แบบนะครับ ประเภทนะครับผม คำนิยามครับ นักเรียนเคยได้ยินไหมครับคำว่า search engine นะครับ search ก็คือ แปลเป็นภาษาไทยแปลว่าค้นหานะครับ ก็เหมือนกับเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้คือการค้นหาข้อมูล Search Engine ก็คือ โปรแกรมที่ช่วยในการสืบค้นหาข้อมูล โดยเฉพาะนะครับ ข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตโดยครอบคลุมทั้งข้อความรูปภาพ ภาพเคลื่อนไหว เพลงซอฟต์แวร์นะครับซอฟต์แวร์ก็คือโปรแกรมนะครับพื้นที่ แผนที่ ข้อมูลบุคคลกลุ่มข่าวและอื่นๆอีกมากมายนะครับ Search Engine มีอะไรบ้างนะครับหลักๆเลยที่เราใช้และนิยมใช้นักเรียนเปิดคอมขึ้นมาครูให้เข้าอินเทอร์เน็ตก็คือที่เรารู้จักก็คือ Google Chrome นะครับ นี่คือสัญลักษณ์ของ Search Engine นะครับเราจะมีสังเกตได้คือ Google Chrome อันข้างล่างอันที่3นะครับ คำที่ใช้ ในการค้นหาข้อมูล มีอะไรบ้างครับ มีรูปแบบวิธีการค้นหาข้อมูลโดย Google เนี่ย Google Chrome เนี่ยนะครับ ที่ควรทราบมีอยู่3วันนี้ครูจะ สอนรูปแบบวิธีการค้นหาข้อมูลให้นักเรียนแหละ3รูปแบบนะครับรูปแบบที่1คือการเชื่อมคำ โดยการใช้เครื่องหมายบวกนักเรียนคนจะรู้จักนะครับเครื่องหมายบวกนะครับ เครื่องหมายบวกนะครับข้อที่1นะครับ2วิธีที่2รูปแบบที่2การตัดคำที่ไม่ต้องการ โดยการใช้เครื่องหมายลบ ที่ไม่ต้องการเครื่องหมายลบนะครับ3 การค้นหากลุ่มคำ โดยใช้ keyword keyword คืออะไรครับ keyword แปลภาษาไทยคือคำสำคัญนั่นเองครับ keyword นะสามนะค้นหากลุ่มคำโดยใช้คำ keyword นะครับโดยการใช้เครื่องหมาย ข้างล่างนี้คำพูดนะครับ รูปแบบที่หนึ่งเช่นนี่คือตัวอย่างครับ รูปแบบหนึ่งการเชื่อมคำโดย เครื่องหมายบวกก็คือรถบวกของเล่นเห็นไหมครับ รถ ก็คือรถของเล่นก็คือรถทั้งสองสิ่งคือสิ่ง ที่สัมผัสได้ นะแต่ เราไม่ได้รวมกันรถของเล่นเราบวกนะ เราใช้เครื่องหมายบวกในการเชื่อมนะครับรถบวกของเล่นนะครับ อันนี้รูปแบบที่หนึ่งนะครับ รูปแบบที่สอง นะครับ การตัดคำโดย คำที่เราไม่ต้องการโดยการใช้เครื่องหมายลบนะครับ ง่ายๆครับจากเป็นข้อแรกคือเชื่อมคำ ข้อที่สองตัดคำครับที่ไม่ต้องการออกโดยการใช้เครื่องหมายลบตัวอย่างลบ แล้วเครื่องหมายลบต่อด้วยของเล่น เข้าใจไหมครับง่ายๆครับ และสุดท้ายรูปแบบที่3ที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับ คือการค้นหากลุ่มคำหรือ keyword นะครับ นะ โดยการใช้เครื่องหมายอะไรครับนักเรียนพอรู้ไหมฟันหนูครับ ฟันหนู ฟันหนู คำแรกเห็นไหมครับคำแรกแล้วก็ฟันหนูปิดท้ายคำ ของประโยคที่เราเนี่ยตัวอย่างเช่น วันนี้เราเรียนออนไลน์วิทยาการคำนวณวิชาวิทยาการคำนวณเห็นไหมข้างล่างนะครับเรียนออนไลน์นะเริ่มจากฟันหนูแล้วก็เรียนออนไลน์พิมพ์คำว่าเรียนออนไลน์วิทยาการคำนวณต่อด้วยจบฟันหนูอีกรอบนะครับ นะ นักเรียนพอเข้าใจครับว่ามันมีอยู่3รูปแบบนะครับในการค้นหาข้อมูล บน Search Engine หรือ Google Chrome เราเนี่ยในการค้นหาข้อมูล เมื่อเรา กลับมาเรียนในสถานการณ์ปกติหลังที่จากโควิดซาแล้วเปิดเทอมในวันที่ 14 มิถุนายนเราก็จะมาครูจะให้นักเรียนค้นหา รูปแบบในการค้นหาข้อมูล3รูปแบบ ให้ได้กันทุกคนนะครับ ช่วงนี้นักเรียนก็ดู นะครับวิดีโอการสอน การค้นหาข้อมูลที่ครูลงไปซะก่อนนะครับขอบคุณครับ